สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดดอก อ๊อกซ์อาย เดซี่ ค่ะ ดอกเขาก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ นี่ก็เป็นชื่อของดอกค่ะ อ๊อกซ์อาย เดซี่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดของดอก อ๊อกซ์อาย เดซี่ ค่ะ เป็นเมล็ดเล็กๆค่ะ ในการเพาะเมล็ดดอก อ๊อกซ์อาย เดซี่ นะคะ เราก็จะเพาะในกระถางค่ะ 3 กระถางแถวหน้านี้นะคะ 1 2 3 อันนี้เป็นดินสำเร็จค่ะที่เราซื้อมา อีก 3 กระถางแถวหลังนี้นะคะ 3 กระถางนี้ อันนี้ก็เป็นดินจากสวนธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ขอให้เป็นดินร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดี อันนี้เราก็ใส่ดินลงไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะเมล็ดเนาะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมหว่านเมล็ดแล้วค่ะ ในการหว่านเมล็ดเนาะ เราก็ใช้นิ้วมือแตะก็ได้นะคะ แตะเมล็ดออกมา มันก็จะติดนิ้วมือมาเนาะ เราก็ หว่านกระจายไปทั่วๆค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ใช้ดินกลบเมล็ดบางๆนะคะ เนื่องจากว่าเมล็ดเขาเล็กมากเลยเนี่ย เราอย่ากลบหนาจนเกินไปค่ะ กลบบางๆนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ เท่านี้ก็พอค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ เราก็รดน้ำด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเราหว่านเมล็ดไปแล้วเนาะแล้วก็เมล็ดเล็กมากนะคะจะให้ดีเนาะใช้สเปรย์ฉีดน้ำแบบนี้จะดีกว่านะคะ เมล็ดก็จะไม่หายไปไหนเนาะถ้าเราใช้บัวรดน้ำนะคะเมล็ดอาจจะออกไปข้างนอกนะคะหรือว่าอยู่ลึกจนเกินไปค่ะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะเราก็รดน้ำด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเราหว่านเมล็ดไปแล้วเนาะแล้วก็เมล็ดเล็กมากนะคะจะให้ดีเนาะใช้สเปรย์ฉีดน้ำแบบนี้จะดีกว่านะคะ เมล็ดก็จะไม่หายไปไหนเนาะถ้าเราใช้บัวรดน้ำนะคะเมล็ดอาจจะออกไปข้างนอกนะคะหรือว่าอยู่ลึกจนเกินไปค่ะ เพื่อช่วยเร่งให้เมล็ดงอกไวนะคะเราจะใช้ถาดพลาสติกแบบนี้ก็ได้คลุมข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะช่วยควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะก็จะช่วยให้เมล็ดงอกไวถ้าไม่ใช่ถาดแบบนี้นะคะจะใช้ถุงพลาสติก คลุมกระถางก็ได้ค่ะ ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ หลังจาก10วันนะคะตอนนี้เมล็ด ox-eye daisy ของเราเนี่ยเขาก็เริ่มงอกแล้วค่ะ มีต้นสีเขียวเล็กๆออกมานะคะนี่ค่ะต้นสีเขียวเล็กๆออกมา เนื่องจากว่าเขางอกแล้วเนาะถาดที่เราเคยคลุมอยู่ข้างบนนะคะเราก็เอาถาดออกนะคะ เราก็วางไว้ในที่มีแสงสว่างแล้วก็แดดอ่อนๆต้นกล้าของเราก็จะได้แข็งแรงดีค่ะ ตอนนี้กล้าดอกเดซี่ของเราเนี่ยเขามีอายุได้18วันค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะตอนนี้เนี่ยกระถางเนาะดินแห้งนะคะ เราก็ต้องรดน้ำนะคะถ้าเราไม่รดเนี่ยกล้าอาจจะตายได้นะคะ ในการรดน้ำเนาะเนื่องจากว่ากล้าเขายังเล็กอยู่นะคะ เราก็ใช้น้ำเทลงไปในถาด เราก็เทไปประมาณสัก2เซนนะความสูงของน้ำเนาะสักประมาณสัก2เซนนะคะแล้วก็ให้ กล้าดอกเดซี่เนี่ย ซึมซับน้ำจากก้นกระถางค่ะ เพราะว่ากล้าเขาเล็กมากเลยนะคะถ้าเรารดข้างบนเนี่ยกล้าอาจตายหรือเป็นเชื้อราได้นะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ ก็กระถางนี่เขามีรูด้านล่างใช่ไหมคะเขาก็จะซึมซับน้ำขึ้นมา เราก็ทิ้งไว้สัก10นาทีเนาะถ้าน้ำเหลือนะคะตรงก้นกระถางเนี่ยเราก็เททิ้งค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 มีนาคมแล้วค่ะ ที่เราได้เพาะดอก Ox-eye daisy นะคะ เราเพาะเมื่อวันที่ 12 มกราคม ตอนนี้เนี่ยก็เกือบ 2 เดือนแล้วค่ะ เขาก็เจริญเติบโตดี การงอกก็ดี ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะ ก็มีใบเทออกมา เราได้ย้ายมาไว้ในกรีนเฮาส์ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวแต่ดอกเดซี่เขาก็ทนหนาวค่ะ เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไว้ในบ้านแล้วเนาะ ถ้าคุณต้องการเพาะตอนนี้นะคะ เพาะในกรีนเฮาส์ได้เลยค่ะ เขาก็จะงอกได้ง่ายๆนะคะ หรือว่าถ้าต้องการให้งอกไวเนี่ยเพาะในบ้านก่อนก็ได้นะคะ ให้เขางอกประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ แล้วก็ย้ายมาไว้ในกรีนเฮาส์เขาก็จะเจริญเติบโตดีแบบนี้ค่ะ ดอก Ox-eye daisy ถ้าเราปลูกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ยก็ง่ายๆเนาะ อย่างที่สวนผักนะคะ เราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็มีกล้าออกมา เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อย่างที่เห็นนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สวนผักนะคะ เมื่อปีก่อนๆเนี่ยเราก็ได้ปลูกดอก Ox-eye daisy เนาะ พอเขาออกดอกแล้วก็ออกเมล็ดเนี่ย เมล็ดก็ร่วงหล่นลงดิน พออากาศดีขึ้นอย่างช่วงนี้เนี่ยต้นเดือนมีนาคมเนี่ยเขาก็งอกออกมา อันนี้เราก็ไม่ต้องเพาะเมล็ดอีกแล้วค่ะ มีกล้าโตแล้วเนาะ เราก็ย้ายไปปลูกในที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการ นะคะ ดอกแล้วก็เมล็ดเนาะออกมาแล้วก็หล่นกระจาย อย่างมาตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็มีกล้าดอกเดซี่เนาะ Ox-eye daisy เหมือนกัน นี่ค่ะ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆก็มี แถวนี้เหมือนกันค่ะ ก็มีกล้าดอก Ox-eye daisy นะคะ แล้วก็ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนาะ แถวนั้นก็มีค่ะ นั่นก็เป็นกล้าดอก Ox-eye daisy ค่ะ ตอนนี้ดอก Ox-eye daisy ของเราเนี่ยต้นกล้าก็เจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยนะคะ เราก็จะเอาไปปลูกข้างนอกเลยก็ได้นะคะ ถ้าอากาศอุ่นขึ้นเนาะ หรือจะรอในปลายเดือนมีนาคมก็ได้นะคะ หรือต้นเดือนเมษายนก็ได้เนาะ เอาไปปลูก จะปลูกทั้งกระถางนี้ก็ได้ เขาก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ เป็นกลุ่มสวย เราจะไม่แยกกล้าก็ได้ เราชอบเอาทั้งกระถางนี่เลยค่ะ ไปปลูก เพราะว่าเราไม่รบกวนรากเนาะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีค่ะ นี่ค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยถามมาว่า เพาะกล้าเดซี่เนี่ยเพาะยังไงนะวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ คลิปนี้เราคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าเรา ทำคลิปยาวจนถึงออกดอกเนี่ยก็อาจจะล่าช้าไปก็ได้ในการเพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังสามารถเพาะเมล็ดได้นะคะ ยังทันอยู่ ถ้าคุณสนใจต้องการเพาะเมล็ดดอกเดซี่นะคะ หรือ ox-eye daisy เนี่ยก็เพาะได้ง่ายๆ ก็ลองดูค่ะ ขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ